สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมเองอลิซเบธเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่ใน Blox Fruits อีกแล้ว หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ไปฟาร์มนะครับผมที่เกาะเยติ หรือที่เรียกกันว่าเกาะน้ำแข็งนะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงลงเกมนี้อีก จริงๆผมควรลงเกมอื่นเนาะ แต่เนื่องจากมันมีอีเวนต์แล้วผมกลัวว่าอีเวนต์มันจะหมดไง ผมเลยเล่นเกมนี้ไปก่อน โอเค ก่อนที่ไปรับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะ โอเค ก็ ไปเริ่ม เข้าเกมมาเลย ไป โอเค กลับเข้าเกมมาแล้ว โอเค เสียงเบาไปไหม ทุกคนได้ยินเสียงผมเปล่า โอเค ปิดเสียงเพลงก่อน โอเค ก็ตอนนี้ผมได้ฟาร์มมาถึงเลเวล 177 แล้วเนาะ แล้วก็ผมได้ผ้าคลุมของหนวดขาวมาด้วย ผมฟาร์มไปทั้งคืน เนาะ โอเค ถามว่าผ้าคลุมหนวดขาวนี้เอาได้ตรงไหน ก็เอาที่เกาะมารินฟอร์ดครับผม เดี๋ยว ไปดูเองนะ ว่าเกาะมารินฟอร์ดอยู่ตรงไหน ใกล้ๆนี่แหละ โอเค ก็มันจะมีบอสอยู่ เป็นบอสอะไรอะไม่รู้อะบอสทหารเรือ คือเป็นบอสทหารเรือที่แบบ เขา drop ของผ้าคลุมให้เนาะ โอเค ผมก็ฟาร์มตรงนั้นไป แล้วท้าถามว่าทำไมผมฟาร์มเร็วจัง ผมตีบอสไปเรื่อยๆ เติมเหรอ No ออกเกมแล้วเข้าใหม่ คุ้มกว่า เปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบอสมันก็เกิดเอง มันจะคุ้มกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มที่เกาะลอยฟ้านะครับผม แล้วก็ต้องไปฟาร์มกับ Dark Master เนาะ ซึ่ง Dark Master ก็อยู่ด้านล่าง นี่ตรงนี้ มันจะมี2ชั้นนะครับผม ตรงนู้นอีก quest หนึ่งนู่นที่เกาะปราสาท แล้วก็ตรงนี้อีก quest หนึ่ง เนาะ โอเค แล้วใครใช้ skill อะไรแถวนี้ ช่างเถอะ ก็ต้องตีตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เป้าหมายของผมในวันนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะไปทำอะไร แล้วก็เขาบอกว่ามันมีหมัดอยู่ที่ มีคนบอกว่ามันมีหมัดอยู่ที่ เกาะลอยฟ้าด้วย ซึ่งผมก็หาแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมก็หาไปเรื่อยๆเนาะในคลิปนี้ โอเค ได้เวลาฟาร์ม โอเค ผมจะมาบอกว่า skill ผมนี้ครบแล้วเนาะ โอ้โห กว่าจะฟาร์มนี่ นานเป็นช้าเลยวะเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ ดู skill ให้ดูนะ โอเค skill Z เป็นการปล่อยกระสุนเล็กๆน้อยๆออกไปเนาะ ส่วน skill X เป็นพลังคลื่นเต่า ส่วน skill C เป็นท่ากลางอาณาเขต <laughs> โอเค นี่ กดค้างได้ นี่นะผม ส่วน skill V เป็นท่า ultimate เลย เป็นท่าลูกบอลเกงกิ นี่นะผม กดค้างได้ เป็นลูกบอลเกงกิเนาะ แล้วก็เลือกชี้ได้ว่าจะไปวางไว้ตรงไหนเนาะ คนรับ quest ให้เงินน้อย โอเค แล้วก็ตรงนี้มีที่ขายดาบไป Dual Head Blade 400,000 ซึ่งกูมี 500,000 แต่กูไม่อยากเอา กูอยากซื้อ Fighting Style มากกว่า เพราะว่าผมไม่ใช่สายดาบไง จึงใช้คาตานะ แม่งเวลเท่านี้แล้วยังใช้คาตานะอยู่อีก โอ้ โว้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  เดี๋ยว ตายไป แต่ทำไมเลือดกูไม่ลดวะ ช่างแม่ง โอเค ตอนนี้ผมมาตามหาเขาที่เรียกว่าอะไรนะ Fighting Style นั่นแหละ เขาบอกว่าอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่มี อยู่ไหนวะ ตรงไหนอะ นี่ นี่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  เป็นเจ้าหน้าเสือ 500,000 โอ้โห แพงเกิน แต่มันเป็นอะไรวะ Electric Fighting Style Learn ไป โอ้โห ซื้อทีกระเป๋าตังกูแฟบเลย สุดยอดมาก ราคาไม่เป็นมิตรต่อกระเป๋าตังกูเลย นี่นะครับผม Fighting Style Electric มีอยู่3 skill ด้วยกัน แล้วก็ โอ้โห ใช้ Mastery เยอะไหมไหนนี่ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผม ฮาคิกรอบผมจำได้ไหม ตอนแรกที่ผมอะไรนะ มีอยู่แค่ตรงแค่ ถึง หัวศอกอะ่ะ ตอนนี้ทั้งไหล่ละ ทั้งแขนเลย เขาบอกว่า มันสามารถฟาร์มได้ด้วยเนาะ ฮาคิ มันสามารถทำให้ฮาคิเต็มตัวได้ แต่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ผมว่าแค่ตรงศอกก็พอมั้ง เพราะว่าผมดูแล้ว damage ไม่ค่อย มันก็ไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ที โอเค ในที่สุดผมก็สามารถใช้ skill Z ได้ละ skill Z เอ้ย ฮะ พุ่งแล้วไปทุบพื้น คืออะไรวะ มา ขอ test ดิ ป้าม โอ้ กระเด็นไกล แต่ damage ไม่ค่อยใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกใจเลย damage ไม่ค่อยเยอะเลย โอเค ผมรู้สึกว่าต้องฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล225เปล่า225หรือ200นี่แหละ น่าจะ200นะ โอเค ขอฟาร์มแบบนี้เลย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ skill X เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนอะโอเคไหนมาลองกันดู skill X โอ้ย skill Z skill X การพุ่ง เอาหัวโมง อะไรอย่างงี้ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ถึงเลเวล200แล้วก็เขาบอกว่าให้ไปตีที่คุกอะไรไม่รู้แหละ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมลองพาไปดู โอเค ขอฟาร์มก่อน โอเค ตอนนี้ผมฟาร์มเวลจนถึงเวล200แล้ว มาที่ท่าเรือ โอเค เอ้ยเดี๋ยว อันนี้เรือเติม เฮ้ย โอเค นี่ อันนี้ อ่ะ เอาเรือที่แพงที่สุด แบบ basic โอ้โห แล้วอันที่ล็อกอยู่นั้นคืออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อะไปเกาะอิมเพลดาวกันเลย ไป มาแล้ว มาแล้ว เกาะคุกอิมเพลดาว ใช้เวลามา3ชั่วโมงกว่าก็จะมาเจอ โอเค save จุดเกิด save จุดเกิด เอาแล้วที่ save อะ ไม่มีที่ save เหรอวะ โอ้โห แสดงว่าต้องไป save ที่ใกล้ๆนี้ดิ แล้วนี่มันเกาะอะไรวะ ไม่เห็นมี NPC มีแค่3ตัวนี้ คืออะไร เดี๋ยวไป save ที่เกาะใกล้ๆก่อน เอ้ยปวดหัวจริงๆ มาละ โอเค ได้เวลาฟาร์ม Warden เหลือ200นะ โอ้ เป็นบอส หรือว่าอะไร เกาะอิมเพลดาวเป็นที่รวมบอสนี่เอง นี่ มา เวลาสู้กับ boss fighter โอ้ ไปใกล้ๆป้าม เดี๋ยวใช้หมัดมั่ง ใช้หมัดด้วย ยูเอ็ก ไปพักคุมด้วยอ่ะ โอเค มีเพื่อนมา มีเพื่อนมา ฮ่าฮ่า ช่วยตีเพื่อน โอ้ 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 ป้าม ป้าม เพื่อนช่วยหน่อย อะไรก่อนไหม โอ้ยเพื่อนตาย เฮ้ยเพื่อนตายแล้ว ไม่เราก็จะตายเหมือนกัน หนีก่อนหนีก่อน ลูกบอลเกงกิ ป้าบ เราจะตีบอสแค่ตัวเดียวเฮ้ย ป้าบ ป้าบ ขึ้นมาแค่เวลเดียวสุดยอดมาก เขาให้เท่าไหร่นะEXP 600,000 ควรขึ้น2เวลใช่ โอเคเหลืออีกตัวหนึ่ง ออกมาด้วยกันนั่นแหละ ลุยมันลุยมันอ้าตายเฮ้ย เฮ้ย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  ตายเลย โอ้เกือบตายเนี่ย บ้าม บ้าม จัดการมันจัดการมัน นั่นแหละ เพื่อนชื่ออะไร เยอะกว่าเรา บินโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอ ally ขอ ally ก็บอกว่าขอ ally เฮ้ย โอเคท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ มีหมัด fighting style อันใหม่แล้ว แต่ skill C นี้ต้องไม่รู้ว่าต้องรอกี่ชาติเนาะกว่าจะได้เนาะ <laughs> มันฟาร์มยากมากแล้วก็ skill ผลไฟผมก็ครบแล้วแล้วก็ได้ผ้าคลุมมาด้วยเนาะ นี่ผ้าคลุมนี่เลย หนวดขาวโอเคก็ ส่วนนี้ก็เอาแค่นี้เนาะโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนาะโอเคส่วนนี้ก็บ๊ายบายครับผม บาย